โครงการตุ้มโฮมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สืบสานตำนานหลวงปู่ดี จังหวัดมุกดาหาร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จังหวัดมุกดาหาร โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร เครือข่ายทางวัฒนธรรม เทศบาลตำบลโพนทราย ชุมชนคุณธรรมวัดศรีมุณฑา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตตำบลโพนทราย 16 หมู่บ้าน และโรงเรียนคำฮีเบญจวิทย์ ดำเนินการจัดโครงการตุ้มโฮมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สืบสานตำนานหลวงปู่ดี จังหวัดมุกดาหาร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม 2566 ณ วัดศรีมุณฑา บ้านคำฮี หมู่ 7 ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ในการนี้ นายวิเชียร ทวีโคตร ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี โดยนายทองออน สิงห์สุ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพนทราย กล่าวต้อนรับ และนายคำพร สิงหาร คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน วัตถุประสงค์ของการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อสืบสานตำนานหลวงปู่ดี วงสุปันโน คงนะ เกจิอาจารย์ผู้สร้างสถาปัตยกรรมศาลาทรงจตุรมุขขนาดใหญ่วัดศรีมุณฑา อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร 2. เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ลำผญามุกดาหาร และการเส็งกลองกิ่ง ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเครือข่ายทางวัฒนธรรม 3. เพื่อประชาสัมพันธ์สถาปัตยกรรมศาลาทรงจตุรมุขขนาดใหญ่ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม 4. เพื่อส่งเสริมต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม 5F Food Film Fashion Fighting Festival ที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ควบคู่กับการส่งเสริมศักยภาพชุมชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ภายในงานมีพิธีสักการะรูปเหมือนหลวงปู่ดี วงสุปัญโญ กงนะ และเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้าสักการะหลวงปู่ดี การจัดแสดงนิทรรศการประวัติหลวงปู่ดีและวัดศรีมุณฑา จัดการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงเสียงกลองกิ่ง พร้อมนางรำจากสภาวัฒนธรรมตำบลนาโศก การแสดงรำกลองยาวจากสภาวัฒนธรรมตำบลดงมอน กิจกรรมเรื่องเล่ารากเหง้าวัฒนธรรม โดยประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดมุกดาหาร เปิดให้ชมโบราณสถานศาลาไม้ทรงจัตุรมุขขนาดใหญ่ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม การสาธิตและจัดจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม CPOT CCPOT ผลิตภัณฑ์ในชุมชน เช่น เครื่องจักสานจากไม้ไผ่ ผ้าทอมือ ข้าวอินทรีย์ที่ได้รับรางวัล และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของชุมชน โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ให้การสนับสนุนงบประมาณ